หญ่ๆนี่เนาะ
เออ
ขวางทางน้ำนะคะ โอ้ ใหญ่มากเลยเนาะ ไม้ไผ่นะคะ
ลงได้นะคะ
ถ้าเราขึ้นมาบนเนาะน้ำมันก็ไหลไป
โอ้ยไม่เห็นอะไรแล้วค่ะ
เห็นไหมคะ
บรรยากาศนะคะมันมืด
โอ้
มันเป็นนก
ขวางทางน้ำจริงๆเนาะอยากจะเอาขึ้นนะคะ แต่ก็คงเอาขึ้นไม่หมดเนาะมันเยอะ
ตอนนอกก่อน
มีแต่ไม้มันไหลลงมาข้างบนนู้นเนาะ
ตีปลา
มันเยอะนะคะว่าจะเอา
ว่ายน้ำ
แต่เอาอันใหญ่มันขึ้นแล้ว มันก็คงจะมีทางน้ำไหลไปเนาะ นี่นะคะเขากระโลนทางโน้นเนาะค่ะมองไม่ค่อยเห็น
ปลานี่นะคะเรา
มาค่ะแม่ถินแม่ดาพามาเล่นน้ำห้วยกระซะนะคะ อ่างใหญ่มากเลยเนาะ น้ำที่นี่แหละ เราจะมาลอยกระทงมาทำอะไรก็ทำที่นี่นะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
สวัสดี
พามาเที่ยวนะคะน้ำห้วยกระซะนะคะ คุณ
ไลฟ์สด
มณีรัตน์นะคะ สวัสดีครับคุณบ๊อบลี
ค่ะไลฟ์สด
ขอตัวนะครับแม่ถินโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะแอนน้อย สวัสดีจ้ามารับ
ฟ้านะคะ
พรพระด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะสาธุค่ะ สวัสดีค่ะแม่บุญถินอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ
ที่วัด
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะคุณลำพายกลิ่นหอมคุณวิรุธอินตาสาธุขอบคุณนะคะ สบาย สวัสดียามเช้าจ้าแม่บุญถินสวัสดีจ้าบรรยากาศดีมากเลยนะคะ นี่นะคะ มากับแม่ดานะคะ มากับแม่ดาแม่ดาก็มานั่งนะคะไลฟ์สดอยู่ที่นี่นะคะ
เพราะว่า
สวัสดียามเช้าอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่แม่ดามานั่งครับ <laughs> นั่งไลฟ์สดอยู่ที่นี่กันแล้วเนาะ
อะไรนะ
ไปแล้วก็ พามาดูแล้วเนาะ
ก็ลัดดา
พามาดูน้ำตกแล้วนะคะ ตอนสมัยเด็กๆนะคะ กางเกงนะคะ ขาดดากหมดเลยเนาะเพราะว่าเอามา แบบนี้แหละ <laughs> มัน ตอนสมัยเด็กมันไม่ได้กลัวนะคะ แต่ตอนนี้ลงไปเล่นก็ไม่ได้แล้วเนาะ <laughs> ขอบคุณเช่นกันจ้า สวัสดีจ้าแม่บุญถิน โฆษณาดูโฆษณาให้จนจบจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ นี่นะคะ น้ำตกห้วยกะซะนะคะ บ้านกกตูมเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พามาดูน้ำตกค่ะคลิปนี้เนาะ น้ำตกห้วยกระซะถือว่าใหญ่อยู่นะคะ แต่วันนี้มันเป็นหมอกควันนะมองไม่เห็นเขากระโล้นเลยเนาะ เขากระโล้นที่เราไปเก็บเห็ดนะมันจะอยู่ฝั่งโน้นเนาะ ติดกับภูเหล็กไฟนะคะ ติดกับภูเหล็กไฟนะคะ ฝั่งโน้นเนาะ แต่วันนี้มองไม่เห็นนะคะ บรรยากาศเนาะมองไม่เห็นก็เลยพามาดูน้ำตกเนาะ น้ำตกบ้านกกตูมนะคะ ตอนสมัยเด็กๆนะคะ สนุกสนานมากเลยเนาะตอนที่นะคะ เป็นนักเรียนเนาะ พอเลิกเรียนแล้วเราก็มา แล้วก็ไหลลงไปเนาะกางเกงมันก็ขาดหมดนะ <laughs> ไม่ได้ไปจำปาดงหรือคะ ยังไม่เสร็จธุระค่ะแม่ถินนะคะ ยังถอนหญ้านายังไม่เสร็จอยู่เนาะเมื่อวานก่อนก็จ้างคนไปถอนเนาะก็ยังไม่หมดนะคะแต่ก็ คงจะถอนอีกประมาณนะคะ ไม่เยอะเนาะก็จะหมดแล้วนะคะ เพราะว่าข้าวก็ตั้งท้องแล้วนะคะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ ไปแน่นอนค่ะจำปาดงวันไหนก็จะไปนะคะ แต่วันนี้เนาะ ยังไม่ได้ไปเมื่อวานพี่จันหอมก็ชวนอยู่นะคะ แต่แม่ถินยังไม่เสร็จธุระนะคะ ยังไม่เสร็จธุระก็เลยนะคะ ถ้าจะไปแม่ถินก็ไปนานเนาะถ้าไปนานมันก็ไม่ได้นะคะ ข้าวของที่บ้านเราไม่มีใครดูแลเนาะก็เลยรกนะคะ ถอนหญ้านาก็ประมาณ 2-3 วันก็จะเสร็จแล้วเนาะ ก็จะไปแล้วนะคะ นี่นะคะ อยู่กับแม่ดานะคะ อยู่กับแม่ดานะคะ เดี๋ยวแม่ถินก็จะขึ้นไป ดูนะคะ ทางวัดว่าเขาทำอะไรกันบ้างเนาะ
อย่างนะคะ
ไปเดิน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  เดินขึ้นไปนะคะ มาดูแล้วนะคะ มาดูแล้วนะคะ ไปแน่นอนค่ะจำปาดงนะคะ ไม่ว่าจะไม่ไปนะคะ แต่ยัง ทำธุระยังไม่เสร็จนะคะ แม่ดาก็ว่าจะไปหาหมอนะคะแม่ถินก็ ถอนหญ้านาแล้วก็จะมีนะคะ มีงานยังค้างคาอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จเนาะ ถ้างานเสร็จเมื่อไหร่ก็ไปนะคะ ถ้าไปแล้วงานที่เราไม่ได้ค้างคาเนาะมันก็จะอยู่ได้นานนะคะ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นบ่อปลานะคะบ่อปลานะคะ ของพระครูเนาะ วัดบ้านกกตูมนะคะก็มีปลานะคะ เลี้ยงปลา นี่นะคะ นี่กรมประมงเนาะเอาปลามาปล่อย ไว้นะคะ ที่นี่เยอะมากเลยนะคะ มีทั้งปลา เล็กปลาใหญ่เนาะมีหมด เดี๋ยวเป็นการเป็นงานนะคะ ก็ได้เอาไปทำกับข้าวนะคะ ให้ต้อนรับแขกก็ได้นะคะ ที่นี่ นี่เราก็จะทำนะคะ ทำอะไรนะคะ ไม่ให้ปลาลงไปเนาะ ปลาที่นี่ก็จะเยอะอยู่นะคะ มีทั้งปลาเล็กปลาน้อยนะคะ แม่บุญถิน